นยากด้วย
คุณปั๊บดู
โอ้โห
อะไรนักหนา
สิ โอ้โห
หึ
เช็คเนี่ยมีใครอะมี
นี่ผมแปล
ต้องอยู่ใกล้
โทมัส
VAR ไปในตัวด้วยนะฮะ
คน หึ
จากเวสต์แฮมวลาดิเมียร์คูฟาปาทริกชิกไง
ทำเรื่องทำราวเยอะแยะ
ครับ
เอออู้รอบที่แล้วเนี่ยปาทริกชิกเนี่ยคือ
เดี๋ยวคาบนู่นคาบนี่มา
สุดยอด
สุดยอดจำได้
ทำไม
ชูเช็ค
เลย
ครับผม
หื
อ่า เช็คนี่
รู้สึกบ้างไหม
ประมาทไม่ได้เลยฮะ
ใช่ นะ
นักเตะระบบ
หื
ยานคุชต้าอย่างนี้อืม
ดี อ่า
เดี๋ยวคาบขน
โหเชื่อว่า เชื่อว่าเช็คนี่ก็ประมาท
กินหนังยาง
กลางเขากลางเขาแน่นอยู่แล้ว
ไม่ได้จริง ใช่แน่นอยู่นะคะอ่ะน่าจะมาในสี่สามสี่หนึ่งสอง
เอาทุกอย่าง ที่มันหล่นอยู่กับพื้น
ครับ
นะคะ ส่วนโปรตุเกสสี่สองสามหนึ่ง
อืม
โปรตุเกสเองนี่ต้องบอกว่า โอ้โห
ไอ้ที่ให้กินไม่กิน
มีอยู่สารพัดเลยนะ
วิตินยาปาลินยา
ต้องใช่
ไอ้ที่ไม่ให้กินจะกิน
นะแล้วก็มีเอ่อบรูโน่อย่างงี้ มี
เบร์นาโดซิลวา ลาเฟลเลอาของเอซีมิลาน
นี่
แล้วก็หน้าเป้า
มันใช่เหรอ
ท่านพ่อ
ต้องให้ต้องให้พี่เขา
คริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าเปเป้นี่โอ้โหรับใช้ชาติมานานมากเลยนะ
หืม
เออใช่
41 ปีอะเราเห็นเขาเล่นตั้งแต่
สี่อายุสี่สิบเอ็ด
หลบตาหลบตาเดี๋ยวเหอะ
แต่เช็คเนี่ยใช่คุณปอนเช็คนักเตะตัวใหญ่ รูปร่างสูงใหญ่อย่างนี้
โอ้ใช่ ก็ดูชูฟาวสิครับ
ใช่
ผมว่าสูสีนะ
ตาปิบปิบ
น่าจะ น่าจะไม่ใช่ว่าจะง่ายนะสำหรับเกมนี้
โอ้ยเราดูยูโรกันมานานเนี่ยคำว่าสาธารณรัฐเช็ก